ต้องเอาอัน
สวัสดีค่ะมื้อนี้อ้อย ชาแนลมาเรื่องไร้สาระนิดหนึ่ง ทำลาบเป็ด <laughs> ทำลาบเป็ดวันนี้ทำลาบเป็ด ทำลาบเป็ดเนื้อสุก เลือดดิบนะคะกำลังหัดทำ ไม่หัดทำแล้วค่ะทำบ่อย เนี่ย ลาบเป็ดหรือว่าก้อยเป็ดนี่แหละค่ะ กำลังทำอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินก้อยเป็ดเด้อเนี่ยเด้อ พอแล้วค่ะคุณน้าคะ ไม่ต้องใส่เยอะข้าวคั่ว
แม่ก็เห็นเฮือนหมดบ่
ค่ะ โอ้หอมจังเลย
แม่ก็เห็นเฮือนนี่
ใครคะ
เห็นหมดบ่
ไม่เห็นค่ะ หนูทำเฉพาะถ่ายเฉพาะตรงนี้ นี่วันนี้อยากก้อยเป็ดคืออยากกินต้องได้กินนะคะ อยากกินต้องได้กินแล้วก็นี่ต้มเป็ดค่ะ อยากกินต้องได้กิน แต้มบุญไม่เยอะแต่ว่าคืออยากอะไรก็ได้กินขอบคุณที่คน ที่ส่งเงินมาให้ทุกเดือนเดือนละ 3,500 ขอบคุณลูกสาวค่ะ สาวส่งมาให้คุณแม่ใช้เดือนละ 3,500 แต่แม่ก็เนี่ยในวันนี้มาซื้อเป็ดคุณน้าเขา
บอกว่ามาอยู่บ้านคุณนา บ้านคุณนาสร้างบ้านใหม่ก็บอก
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะรู้ค่ะกำลังก้อยเป็ดอยู่นะคะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าไม่อร่อยก็ต้องเดี๋ยวนะไป เราไปข้างนอกกันไปใส่ใบมาเดินไปเถอะค่ะ นี่ค่ะนะคะ
ไป
วันนี้ก้อยเป็ดอยากกินก้อยเป็ด กำลังจะใส่ผัก พื้นที่จำกัด มาหลังบ้าน ทำ มาบ้านน้าเขานะคะไม่ใช่บ้านตัวเอง มาทำบ้านน้าเขานี่ คือมาซื้อเป็ดคุณน้าเขา ก็จะใส่ แล้วก็นี่ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า เดินเข้าไปในบ้านคุณน้าเดินเข้าไปบ้านคุณน้า ต้มเป็ดก็ยังไม่สุก ต้มเป็ดก็ยังไม่สุกเดินออกไปอีก น้าเขากำลังจะรื้อทำครัวใหม่ มาเที่ยวบ้านคุณน้าเขานะคะ ก็จะมาก้อยเป็ด อยากทานค่ะหม้อนี้ทานสองคนกันนะ ใครอยากทานก็ตามมานะจ๊ะ ใครอยากก็ตามมา นี่ นี่ทำแล้วก็นี่หัดนี่ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์อีกมือหนึ่งก็ คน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  นมสด นะเอา ขอถ้วยไปเล็กๆอ้อยบอกใส่กินแน่ได้บ่
บ่ใกล้เวลาแล้วล่ะ
มันบ่ ใกล้เวลาแล้วบ่เก็บไปกินมื้ออื่นบ่ได้บ่ <laughs> นะก็บอกว่าเลยเวลากินของ
อันหัวมันใช้ได้บ่
ไปบ่ข่อยไล่สดแหม
บอกว่าเอาไว้สวยหน่อยก็ได้
เอาไอ้ไผ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องหรอกเนาะ
มันก็กินแล้ว
มันบ่อึดกินดอก จะส่งไปให้ โอ้เนี่ย ทำเป็นนะคะเนี่ยทำเป็นค่ะทำขายก็ได้นะเนี่ย รสชาติอร่อยมากเลยหอมค่ะหอมข้าวคั่ว
บอกว่าบักไซมันตายบอกว่า
บอกใครล่ะคะหนูทำลง YouTube เล่นๆสนุกสนุกขำๆนะเนี่ย ลาบเป็ดอร่อยอร่อยจากศรีสะเกษนะคะไม่ใช่ลาบยโสนะคะนี่ลาบอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ <laughs> เขาว่าลาบยโสอร่อย ลองมาชิมยะลาบเป็ดอุทุมพรมั่งนะคะจะรู้ว่ารสชาติก็ไม่แพ้ลาบยโสนะคะ <laughs> นี่ค่ะลานี่เขาเรียกว่าก้อยเป็ดไม่ใช่ลาบ อยากทานได้ทาน ขอบคุณที่มี น้ำจิตน้ำใจส่งเงินมาให้ ค่าซื้อเป็ดนะคะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะ ได้ถ่ายลง YouTube โอ้ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ นี่คือลาบเป็ดอุทุมพรพิสัยไม่ใช่ลาบเป็ดยโสธร ก็อร่อยไม่แพ้ยโสธรนะคะเนี่ย จากอ้อยชาแนลนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไร้สาระนิดนึงนะคะวันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะฝนตกอยู่บ้าน ก็ทำลาบเป็ดให้ FC ที่บ้านดูนะคะแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ